สวัสดีค่ะ สาวจันพันล้านนะคะ ชื่อสาวจันพันล้านนะคะเออ ก็สาวจัน สาวจันมานี่แหละ จันมาจะมาพูดเรื่อง กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมันคือกฎอะไร ที่สาวจันใช้ทุกวันทุกวันเนี่ยเนาะ ที่สาวจันใช้ทุกวันทุกวันนี้ก็คือเป็นกฎธรรมชาติของชีวิตเรานั่นแหละเป็นความรู้สึกความคิดอะไรของเรานั่นแหละ เออคิดยังไงได้อย่างนั้นทำยังไงได้อย่างนั้นนั่นแหละคือกฎธรรมชาติ แต่เราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกว่า จะมาจะจอดให้ทุกคนไป นะคะทั้งที่ไกลอยู่ เด็กที่เขาเอ่อ เป็นออทิสติกกันเนาะ อืม เดี๋ยวจะให้ดูว่า พูดถึงอะไร <laughs> เนี่ยเดี๋ยวให้ดู กดไม่ได้เล็บยาวไม่ให้ดูดีกว่า <laughs> กดไม่ได้เล็บยาวโอเค ก็คือว่าเราคิดยังไงเราก็ได้อย่างนั้นคิดไม่ดีเราก็ได้ไม่ดี คิดดีเราก็ได้ดีสรุปแล้ว คนเรา มันไม่มีใครสอนมันไม่มีครูสอน ว่าเวลาเราร่าเริงแล้วเราจินตนาการว่าเราจะมีนู่นมีนี่มีนั่นและเราได้มันจริงๆไม่มีใครสอนนะเออครู ครูประเทศไหนก็ไม่สอนนอกจาก เราเรียนรู้กับ ความเป็นธรรมชาติ ก็คือ เรียนรู้กับนัก วิทยาศาสตร์อืมนั่นแหละ ไม่ต้องห่วงสาวจันนะสาวจันขับรถ ไอเนี่ยอยู่ในบ้าน ห้านาทีก็ถึงบ้านแล้ว อืมอยู่ในบ้านก็คืออยู่ในรั้ว อยู่ในรั้วหลังบ้านจันมานี่แหละเออจันมาก็ยังไม่อยากให้ถึงบ้านเร็วจันมาก็จะวนไปวนมานะ ก็คือ YouTube ก็กลับมาเหมือนเดิมนี่แหละอ๋อทีนี้น่ะ ที่สาวจันใช้กฎ พลังงาน อ่าดึงดูด ชีวิตที่ อ่ามีความสุขแล้วก็ชีวิตที่มันเป็นไปได้ที่เราอยากมีอะไรอ่ะอยากมีของที่ มันพอไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วในโลกนี้คือมีรถมีบ้านมีช่องอะไรก็ตามที่คุณอยากจะได้น่ะ เออคุณจินจินตนาการแล้วมันก็จะอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราเออพอมันอยู่จิตใต้ในสำนึกของเราแล้วแล้วเราไม่ลดละเลิกที่จะฝันถึงมันที่จะเอามันน่ะ คุณจะทำยังไง คุณต้องเอาเงินไปซื้อมันถูกไหม คุณต้องเอา เอาความเข้มแข็งเอาความสบายใจแล้วก็เอาความรื่นเริง เอาความสนุกสนาน ใช่ไหม เออถ้าคุณโศกเศร้ามันช้าไง โศกเศร้าโทษนู่นโทษนี่มันช้าไงแต่ถ้าเกิดว่าคุณสนุกสนานแล้วหางานที่มันเป็นไปได้ที่คุณจะต้องได้มีเงิน พอที่จะ support สิ่งที่คุณอยากจะได้อะ เออไปทำงานเงินเดือนสองสามพันสี่ห้าพัน คุณก็ไม่ได้มันนะ ก็จะได้สิ่งเล็กๆเพราะว่าไอการที่เราหาเงินเดือนสองสามพันเราก็ฝันเล็กอยู่แล้วเราไม่ได้ฝันใหญ่ เราฝันเล็กเราก็ได้ของเล็กแล้วฝันใหญ่เราก็ได้ของใหญ่ถูกไหม แต่ในด้านที่คุณ ปรับสภาพจิตให้มันดีให้มันรื่นเริง ให้มันสวยงามตลอดเวลาคุณจะมีพลังงานแบบ ที่จะคุณจะสร้างอะไรก็ได้คุณจะทำอะไรก็ได้แต่คุณต้อง ใช้เวลา ที่เขาบอกว่ากรุงโรมไม่ได้ สร้างภายในวันเดียวแต่มันสร้างเสร็จไหมล่ะเสร็จสิเออ เสร็จเพราะว่ามันกรุงโรมมันใหญ่ใช่ไหมล่ะ แต่ความฝันรถราบ้านมันไม่ได้ยาวขนาดนั้น ที่จะมาได้มันเพราะว่าจะมา เอาความสดใส ให้จิตวิญญาณของสาวจัน เออสาวจันจะพูดถึงจิตวิญญาณนะ เพราะว่าหนึ่งในการที่เรา นั่งสมาธิ เพื่อที่จะกรองในแต่ละวันกรองความรู้สึกกรองกรองความ เขาเรียกว่า กรอง การกระทำของเราแต่ละวันและเราก็ลดละเลิกในสิ่งที่มันไม่ใช่เออ ลดละเลิกในสิ่งที่มัน เป็นอันตรายกับชีวิตเป็นอันตรายกับความคิดเป็นอันตรายกับ ความรู้สึกของเราเราก็ลดละเลิกได้ทีเนี้ยเราลดละเลิกได้ แต่ละวันแต่ละวันเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีพลังงานนะมันจะทำให้ ตัวเราเนี่ยจิตใจเราเนี่ยร่างกายเรามีพลังงานแล้วมันลด แล้วมันลด การ เจ็บไข้ได้ป่วยมันลดไม่ใช่ว่าไม่เป็นมันลดอาการเออมันเป็นยารักษาโรคได้ด้วยนะพลังงานเนี่ยเออนั่นแหละก็สาวจันเป็น เกิดขึ้นด้วยตัวเองอะ ไม่มียารักษาหรอก ไม่เคยกินยา อืม ไม่เคยกินยาก็ใช้พลังงานดีในร่างกายเรานี่แหละสร้างภูมิต้านทาน ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดหรือไม่ว่าจะเป็นอะไรใช้ความ สดใสใช้ความรู้สึกที่ดี ให้กับพลังงานให้กับร่างกายของเรามันก็ไปเลี้ยงร่างกายของเรามันก็ไปหลั่งสารพิษออกจากร่างกายของเรา ไม่ได้อ่านอะไรมานะ พูดเองพูดเองรู้สึกเองแล้วก็ทำเองแล้วก็มีเองแล้วก็เป็นเอง เออ พูดออกมามาจากความ ความจริงในใน ในชีวิตประจำวันของสาวจันนี่แหละ ต่อไป สาวจันก็จะเอาชีวิตประจำวันทำไมถึงมีรถมีบ้านมีอะไรได้ สามารถ ที่จะเสกอะไรได้คุณไม่เข้าใจเรื่องเสกคุณก็คิดไปตามความรู้สึก คิดไปตาม นิสัย เออ คุณจะพูด ดีก็ได้ คุณจะคิดดีก็ได้ คุณจะพูดไม่ดีก็ได้ คุณจะคิดไม่ดีก็ได้ อันนั้นเรื่องของคุณเนาะ เออ ใครไม่ชอบก็บล็อกไป บล็อกไป ก็ unfriend ไปก็จบ แต่สาวจันไม่ได้บ้าไม่ได้บอนะ เป็นคนมีชีวิตอยู่แล้วมันสำเร็จ ในในด้านการงานทุกอย่าง เพราะว่าเราเป็นคนซื่อตรงและเราเป็นคนสดใส และเราเป็นคนพูดตรงพูดจริงทำจริงมันไม่ตาย และเรายอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากการกระทำความคิดของเราได้ คุณเชื่อเหอะ ว่าทุกอย่างก็สำเร็จลุล่วงไปโดยดี แต่มันต้อง ต้องใช้เวลาในสิ่งที่เราคิดเราทำไง อืม แต่ถามว่าอะไรต้องใช้เวลาทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลาทุกอย่างมันอยากได้มามันก็ต้องลงทุน ลงทุนเงินลงทุนเวลาลงทุนลงทุนความรู้สึกลงทุนเรารู้อยู่แล้วมันเป็นไปได้ทุกอย่าง เพราะว่าเราจงใจจงใจสร้างมัน ถ้าเราทำให้จิตใจมันเสถียรมันก็ เป้าหมายมันก็ชัดเจนถูกไหมเออ เออ วันนี้สาวจันพูด ฉะฉานมาก อันนี้คือเป็นการที่จันมาสาวจันแบ่งความรู้ ไม่ได้ ไม่ได้กลัวว่าใครจะดูถูกดูหมิ่น ไม่กลัว เพราะว่ามันเป็นแค่ ความรู้สึกมันเป็นแค่นิสัยของคนเราแค่นั้นเอง มันก็เป็นไปได้ที่คุณอยากจะคิดในแง่อื่นก็ได้ แต่สาวจันบอกเลยว่าตั้งแต่เพื่อน เพื่อน YouTube กันที่รู้จักสาวจันนะ ทุกคนเห็นความเปลี่ยนแปลงของสาวจันตลอด เออ ขายนู่นขายนี่มันไปได้ทุกอย่าง สาวจันสร้างความสุขให้ตัวเอง ไม่เคยหวังว่าให้ใครต้องมาให้ความสุขตัวเอง สาวจันอ่าน อ่านหนังสือบ้าง อ่านหนังสือบ้าง เรียนรู้จากพลังงาน ดึงดูด เรียนรู้จากกฎจักรวาล ความเป็นธรรมชาติของคน ว่าคนนั้นเขาได้อะไร เขาเป็นยังไง เขาทำยังไง อืม เราเรียนรู้มันไม่ มันไม่เสียหายอะไร ไม่เสียหาย แถมยังได้ด้วยถ้าเรามีความอดทน เออ นั่นแหละ ทีนี้สาวจันก็จะอยู่ในรถในประมาณสองนาที เพราะว่าจะอัดวิดีโอให้เสร็จ แล้วการที่ จักรวาลช่วยเหลือ จักรวาลคืออะไร จักรวาลก็คือคน สัตว์สิ่งของในโลกนี้ อืม เงินน่ะเสกได้นิดเดียว เพราะเงินมันเป็นพลังงาน แต่มันเงินมันไม่มีหัวใจ แต่การที่เสกยากที่สุด แต่มันไม่ใช่ว่าไม่ได้เลย คือทุกสิ่งทุกอย่างที่มีหัวใจ มัน control ยาก แต่ถามว่ามันยากเกินไหม มันก็ไม่ยากเกิน ถ้าเราต่างคนต่างจิตใจจูนเข้าหากัน มันก็เป็นหนึ่งเดียวกัน เห็นไหมอืม อย่างเงินทองเนี่ยมันเสกได้ มันเสกได้นิดเดียวคือมัน แค่เราเอ้าทำยังไงถึงเสกได้เดี๋ยวคลิปหน้าสาวจันจะบอกว่าเป็นยังไง อืม เราอยากได้เท่าไหร่ เราอยากได้เท่าไหร่ แล้วก็เสกได้ ใช้เวลาและวางเป้าหมายให้มันดีที่สุด แล้วมันก็ได้ ก็สาวจันได้จริงๆ ได้อย่างที่เห็น เออ รถ รถกี่คัน สามสี่คันของสาวจันก็เงินสดหมดเลย อืม สาวจันอวดได้เพราะสาวจันเปย์จริงๆเพราะจ่ายจริงๆ อืม สาวจันก็จะมีการวางแผนอีกว่า งวดหน้ารถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่สามีขับอยู่ทุกวันนี้ ก็จะยกให้ลูกสาวแล้วสาวจันก็จะซื้อรถให้สามีเป็นคันประจำตำแหน่งของเขาเออเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะ บายบาย